น้ำหน้าแบบนี้นี่แหละค่ะ คนนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่จะนำพาชีวิตของตนเอง ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเบาสบาย สุขสงบสุขอิสระอุดมสมบูรณ์ เป็นผู้ให้ที่ดี เป็นผู้รับที่ดี ทำทุกอย่างถึงพร้อม คู่ควรกับสิ่งดีงามมากมาย มีความอิสระมากขึ้นทุกขณะจิต นอกจากช่วยตนเองได้ยังสามารถช่วยผู้อื่นได้อีก เจริญไปด้วยโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ อันเป็นประโยชน์กับตนเองและผู้อื่น มีแต่ความเบาสบายใจมั่นคงปลอดภัย หมดเวลาของความทุกข์จ่อมจม หมดเวลาเป็นตัวตนที่อ่อนแอ หมดเวลาที่ลืมตนเอง หมดเวลาของการละเลยตนเอง หมดเวลาของการด้อยค่าตนเอง หมดเวลากับคำว่าฉันไม่คู่ควร เพราะวันนี้ฉันรู้แล้วว่า ฉันคู่ควรกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ ฉันจะได้รับในทุกสิ่งที่ฉันคู่ควร เพราะฉันสามารถรักษามันได้อย่างดี ฉันมีความสำนึกรู้คุณทุกขณะจิต ทั้งต่อตนเอง ต่อทุกสิ่งที่ได้รับ ที่ได้ให้ ที่ได้เป็น วันนี้ฉันภูมิใจตนเองเหลือเกิน ต้อนรับ 12 12 Portal ตัวตนใหม่ที่ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมาได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งค่ะ